สวัสดีค่ะ แม่ชื่อฉลองเพชรรัตน์ ชื่อเล่นว่าชื่อแม่เอียด วันนี้จะมาขอขอบคุณพระเจ้า เป็นพยานเรื่อง ติดตามพระเจ้าและมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่พระเจ้ารักษาโรคค่ะ แม่รู้จักพระเจ้าในการที่ญาติคือน้าชายครอบครัวน้าชายเขารับเชื่อพระเจ้ามาก่อน แล้วเขาก็แนะนำให้แม่ เดินมา รักพระเจ้าเหมือนเขา ก็บอกว่า สิ่งที่ พวกเขาได้รับ มันเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็รักษาโรคได้โรคที่แม่เป็นอยู่เหมือน แม่ไม่ค่อยสบายหลายเรื่องอะค่ะ ปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ แล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆเขาบอกว่าให้แม่มารับเชื่อดู รู้จักกับพระเจ้าดู มันไม่ได้เสียหายอะไร แม่คิดอยู่ประมาณอาทิตย์นะคะ แล้วแม่ ก็ไป แม่ก็เชื่อน้าชายแล้วก็ไปที่โบสถ์ที่ซัง พอแม่ไปรู้จักแม่ไปที่โบสถ์แล้วแม่ก็รู้จักกับพระเจ้า แม่ก็รู้ ว่า พระเจ้า ที่แม่รู้จัก เป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นของที่อัศจรรย์ที่สุด เป็นสิ่งที่ มันบอก ยากอะเป็นสิ่งที่สูงสุด ที่แม่รู้และแม่ก็อ่านคัมภีร์ด้วย หลังจากที่แม่เชื่อพระเจ้าที่สั่งแม่ก็มาอยู่ที่ปังงา แล้วก็มีผู้รับใช้ที่พาแม่ไปรับบัพติศมามาหาแม่แล้วพาแม่ไป รู้จักกับอาจารย์เดวี แล้วก็พาไปโบสถ์ท่าจักใจ เพื่อนๆก็มาเยอะมากพี่น้องมาเยอะมาก และ แม่อ่านไป ก็มีการยิ้มทักทายแม่อ่านแม่ก็มีการทักทาย มันรู้สึกความอบอุ่นประหลาดอยู่มีคนแต่สวัสดีและทักทาย แม่ก็รู้สึกชอบ แม่ก็ว่าโอ้ นี่เหรอ ที่พระเจ้ามันผิดกับ แม่เคยไปวัดมันไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วแม่ก็ชอบไปโบสถ์และชอบ เจ้าพระเจ้าตั้งแต่นั้นมาแล้วแม่ก็ไป ถ้าฝนไม่ตกแม่ก็ ไปค่ะไม่ขาดเพราะแม่กลับมอเตอร์ไซค์ไป แล้วแม่ก็ บอก พ่อว่า แม่อย่ามาบังคับแม่นะ เพราะแม่จะไปโบสถ์แม่จะไม่ไปวัดแล้วอะไรอย่างนี้แล้วพระที่บ้านแม่ก็ไม่มีก็มีแต่แม่ไม่จุดธูปแล้ว เพราะแม่ เป็นลูกพระเจ้าแล้วมีพระเจ้าองค์เดียวเคยมีเมื่อตอน เดือน10เดือนอะไรนะจะมีญาติญาติส่งมาทำบุญส่งให้พ่อแม่ไปวัดเดือน10อะค่ะแต่แม่ก็บอกว่าขอให้น้องๆพี่ๆทำไปเถอะแต่แม่จะ อยู่ตรงนี้แม่จะอยู่กับพระเยซูแม่มาทางนี้แล้วแม่จะไม่หวนกลับไปค่ะหลังจากนั้นแม่ก็ชอบแม่ก็เปิดพระคัมภีร์อ่านก้าวแก้ แม่ก็ตื่นเต้นที่จะก้าวที่จะเป็นพยานให้พระเจ้าแม่เป็นพยานให้พระเจ้าได้หลายเรื่องแม่จะมีทุกๆวันได้รับการหนุนใจทำให้แม่เติบโตขึ้นแม่รู้จักพระเจ้ามากขึ้นเมื่อก่อนแม่ก็กลัวเหมือนกันแหละการก้าวแก่อะไรนะ คือพยานแม่ไม่รู้จักอะไรเลยเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ แม่บอกได้เพราะว่าอะไรคือพยานอะไรคือขอบคุณพระเจ้า แม่เชื่อพระเจ้ามากแม่ว่าการอธิษฐานเผื่อ มันคือแรงพลังที่ทำให้เราหายโรคได้ ก็แม่ได้เห็นคำพยานที่ หลายคนเขาเป็นพยานกัน แล้วแม่ก็ขอ ผู้รับใช้ที่ในโบสถ์แม่ก็บอกพี่น้องที่ในโบสถ์ บอกว่า แม่น่ะมีโรคประจำตัวนะไม่รู้อะไรแม่ตอนนั้น แม่ไปหาหมอ แต่แม่กลัวหมอป่าแม่กลัวแม่เป็นมะเร็งแม่เป็นก่อนที่จะรู้จักพระเจ้าค่ะแม่เป็นที่ท้องข้างขวาแม่เป็นก้อนเนื้อแข็งๆ ตอนนั้นตอนแรกๆอ่ะแม่เป็น ก้อนเล็กแต่มา2 ปีหลังมันจะโตประมาณคำปั้นนะคะมันรู้สึกเจ็บหลังๆมันจะรู้สึกเจ็บแล้วมันที่ท้องของแม่มันจะแน่น แม่ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็นัดอยู่หลายครั้งเหมือนกันค่ะแม่เป็นอยู่ประมาณเกือบ7 ปีค่ะ มันทรมานค่ะมันอืดมันบางวันมันจะเจ็บเหมือนมันจะแน่นขึ้นมาซีกหนึ่งมันเหมือน มันทำให้แม่หายใจไม่ค่อยออกเหมือนกันมันโตขึ้นนะคะและพี่น้องที่โบสถ์ตาจัดใจก็ร่วมอธิษฐานเผื่อส่งแรงพลัง ใจของแม่ความเชื่อที่แม่เชื่อพระเจ้าว่าแม่ต้องหาย แม่ต้องหายมันพลังที่พี่น้องอธิษฐาน แล้วมันก็รู้สึกดีมาตั้งแต่นั้นแล้วแม่ก็ ก็อธิษฐานเองมั่งเวลาเข้ากลุ่มออนไลน์ก็ขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อมั่ง บางครั้งมันก็เจ็บแม่ก็อธิษฐานนะแม่อธิษฐานแล้วมันก็หายแต่ก้อนมันก็ยังแข็งอยู่ มันรู้สึกว่าแม่ไม่เจ็บ งานที่ ในพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าก็ทำส่วนพระเจ้า เราก็ทำส่วนของเราเราต้องไปหาหมอแม่ตัดสินใจไปหาหมอก่อนแม่ไปหาหมอไปรักษา แม่ก็ ส่งไลน์ไปให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อทั้งพี่น้องและอาจารย์อธิษฐานเผื่อว่าแม่ ไปหาหมอไปรักษานะวันนี้ขอแรงอธิษฐานด้วย แล้วทุกคนก็อธิษฐานมา แล้วพี่น้องเขาก็พิมพ์ ทางออนไลน์มาทุกคนอธิษฐานเผื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเรานะพระเจ้าอยู่ด้วยนะไม่ต้องกลัว แล้วแม่ก็ไป เจอหมอ หมอก็ดูหมอก็ไม่รู้หมอบอกว่า ต้องเอ็กซเรย์ต้องอะไรดู หมอจึงจะรู้แล้วก็นัดใหม่ หมอนัดใหม่หลายรอบมาก สุดท้ายก็นัดผ่าตัด หมอให้ไปนอน อดน้ำอดอาหาร ล้างท้องแล้วคุณหมอก็บอกว่าจะให้ ยาสลบให้แม่นอนหลับตั้ง2 ชั่วโมง แล้วส่องกล้องก่อน ว่าอยู่ตำแหน่งไหนเพื่อจะผ่าว่าจุดตรงไหนเข้าห้องผ่าตัด แม่ก็ไม่รู้แม่กลัวมากแม่กลัวมากแม่กลัวแม่ไม่รู้ว่าจะไปหาใครแม่อธิษฐานแม่ขอพระเจ้าขอพระเจ้าอย่างสุดใจ แม่นอนก็ขึงมือแม่ ที่เตียงแล้วแม่ก็กลัวมากแม่กลัวมากแต่แม่ว่าแม่มีพระเจ้าแม่มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ช่วยแม่ได้ตอนนี้ แล้วก่อนที่แม่จะหลับแม่ก็ขออธิษฐานถึงพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยแม่ แล้ว แม่หลับปรากฏว่าแม่ตื่นขึ้นมา แม่รู้สึกปวดท้องนะแต่ว่าแม่รู้สึกปวดท้อง แต่ คำมือคำท้องดูมันไม่มีแผล มันไม่มีแผลโอ้ร้องเลย มันรู้สึกว่ามันมีความสุขมันพระเจ้ารักษาแต่ตอนแม่หลับแม่เห็นพระเจ้า แม่เห็นพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าอยู่ด้วย หมอบอกว่า ไม่ต้องผ่าตัดเพราะไม่มีโรคไม่มีก้อนเนื้อในท้องของแม่ไม่มีอะไรอีกแล้วเพราะแม่ไม่มี ก้อนเนื้อ ในท้องไม่ต้องผ่าตัดกลับบ้านได้ ค่ะขอบคุณพระเจ้า ใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนกับคนไม่มีโรค แม่ไม่มีก้อนเนื้อมันเฟบไปเฉยๆมันไม่รู้ว่ามันไปไหนแต่แม่รู้ว่าพระเจ้ารักษา กลับมาบ้านแม่ก็ไม่มีอีกเลยที่จะ มีก้อนแข็งๆหรือปวดท้องแล้วแม่ก็ใช้ชีวิตอย่างธรรมดาเหมือนคนไม่เจ็บป่วยหายไปอย่างอัศจรรย์มากแม่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ว่าให้เราเชื่อพระเจ้าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ แม่อยากให้ทุกคนรับเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเจ้าองค์เดียวถ้ามีปัญหาอะไรให้พี่น้อง หมั่นอธิษฐานให้พึ่งพาพระเจ้าและพระเจ้าจะช่วยค่ะสวัสดีค่ะขอพระเจ้าอวยพร